ถึงแม้จิตเสนและคนธรรพ์จะพยายามเอาใจสุเทษเพียงใดแต่สุเทษก็หาความสุขไม่ เมื่อร้องรำถวายเสร็จ สุเทษจึงตรัสกับจิตเสน เป็นกาบสุรางคนาง28ว่า เหวอจิตเสนมึงบังอาจเล่นล้อกูไฉนจิตเสนตอบว่า เทวะข้าบาท จะบังอาจใจ ทำเช่นนั้นไซได้บ่พึงมี สุเทพตอบว่าเช่นนั้นทำไมพวกมึงมาให้พรกูบัดนี้ ว่าประสงค์ใดให้สมฤดี มึงรู้อยู่นี่ว่ากูเศร้าจิต เพราะไม่ได้สมจิตที่ใฝ่ชมอกกลมเนืองนิด ตูข้าภักดีก็มีแต่คิดเพื่อให้ทรงฤทธิ์โปรดทุกขณะ จิตเสนตอบ กูไม่พอใจไล่คนทันไปบัดนี้เทียวละ อย่ามัวรอรั้ง จิตเสนพูดต่อไปว่า เอวังเทวะแล้วก็หันไปสั่งคนทัน เออพอแล้วนะพวกเจ้าจงไป พวกคนทันก็ถวายบังคมแล้วเข้าโรงไป ข้าบาทได้เตรียมอัปสรเสงี่ยม สง่างามไว้ เพื่อร้องและรำบำเรอเทพไทยแม้โปรดจะได้เรียกมาบัดนี้ สุเทพพูดว่า เอาเถิดลองดูเผื่อว่าตัวกูจะค่อยสุขี จิตเสนจึงเรียก คณาอัปสรผู้ฟ้อนรำดีออกมาบัดนี้รำถวายก่อน พินพาททำเพลงเร็วคณะอัปสรออกมาไร่รำที่กลางเวที แล้วมีบทร้องเป็นกาบฉบัง16ดังนี้ เหล่าข้าคณาอัปสรก้มเกศยอกรบังคมพระเทพรังสรรค์ พำนักเนาสุขทุกวันคุณพระอนันต์อเนกประดุจโพทอง อันพระเมตตาเนืองนองประดุจละอองวรุณระรื่นรวยเย็น